อ่าฟังมุมมองของคุณสุปัน คุณสุปันมองยังไงครับ
ครับ
มันโหดเร็วดี
คือผมเห็นด้วยหลักการนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดในทางปฏิบัติจะต้องมาคุยกันยาว
อืม
นะครับ เพราะผมถือว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนนะครับ แต่ต้องต้องคุยกันยาวเรื่องนี้
อืม
อย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูดไว้ก็คือว่าการประกาศใช้นะครับไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยมันออกมาไม่ถูกที่ถูกเวลา
อืม
ในภาวะที่คนไทยบักโกรกอยู่แบบเนี้ย
อืม
นะครับจะต้องเพิ่มเงินอีกชิ้นละ สองพัน เนี่ยที่ผมใช้คำว่าชิ้นละ สองพัน เนี่ยบางบ้านมีลูกสามคน หกพัน
ครับ
เข้าไป
อืม
บางบ้านมีลูกสองคน สี่พัน เข้าไปแล้ว
ครับ
คนที่มีฐานะทางการเงินอาจจะไม่เดือดร้อนแต่ในส่วนของคนที่อยู่ระดับกลางๆล่างๆตอนนี้จะเดือดร้อนแน่นะครับเพราะฉะนั้นผมเสนอทางออกอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อืม
รัฐจะต้อง ขั้นตอนแรกนะครับ รัฐจะต้องรับผิดชอบโดยการลดภาษีนำเข้า
อืม
ลดภาษีนำเข้าก่อนไม่ใช่เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
อืม
นะครับลดภาษีนำเข้าเรื่องของที่นั่งเด็ก
ครับ
นะครับสองรัฐต้องบอกผู้ประกอบการบริษัทประกอบรถยนต์หรือผู้ที่นำเข้ารถยนต์มาขายหรือผู้ประกอบรถยนต์ภายในประเทศว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นภาระของคุณในการที่จะต้องออกค่าใช้จ่ายติดตั้งให้กับรถที่ยังไม่ได้ออกจำหน่าย
อืม เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
และก็ที่ยังอยู่ อ่า
ก็กำลังจะบอกเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะ
ให้ให้อยู่ เป็นทรัพย์ส่วนควบเป็นอุปกรณ์ safety ความปลอดภัยกับผู้โดยสารเนี่ย
อืม
แม้แต่ที่อยู่ในในโชว์รูมที่ยังเป็นของ dealer คุณก็ต้องเอาไปติดให้
อือฮึ อืม
คุณต้องรับผิดชอบต่อต่อต่อในส่วนของลูกค้าคุณดิแล้วผมคิดว่าถ้ารัฐบาลนะคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมนะครับลดภาษีนำเข้านะแล้วบริษัทเอกชนบริษัทผู้ประกอบการขายรถเนี่ยเขาไปซื้อมาติดแล้วเขาบอกนี่คือโอ้โหผมว่าขายแหลกลานเลยนะ
อือฮึ
นี่นำไปสู่การโฆษณาการขายด้วยนะ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับรัฐบาลผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบนะครับในเรื่องนี้ถามว่าผู้ประกอบการได้อะไรก็หนึ่งคุณได้ความมั่นใจคุณได้สินค้าคุณภาพเสนอกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนของการการที่จะซื้อไอ้ที่นั่งเด็กมาเนี่ยคุณก็ได้ส่วนลดเพราะเพราะรัฐบาลไอ้นั่นใช่ไหมฮะรัฐบาลลดภาษีหรือถ้ารัฐบาลบอกไม่ลดภาษีแต่ไปคิดลดภาษีรายได้กับบริษัทผู้ประกอบการเขาก็ได้
อืม อือฮึ
คุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมคิดตามนะครับว่าถ้าลดภาษีนำเข้าเนี่ยรัฐบาลอาจจะรู้สึกว่าให้กับผู้ประกอบการรู้สึกรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีรายได้เรื่องภาษีในการจัดเก็บอาจจะอาจจะไม่มีเงินพอเพราะนั้นเอาเข้ามาก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าผู้ประกอบการรถยนต์บริษัทผู้ประกอบการเนี่ย
อือฮึ
เขาซื้อมาติดตั้งคุณก็ต้องไปจัดการเรื่องระบบลดหย่อนภาษีปลายปีให้เขา
อือฮึ
การเสียภาษีรายได้
ครับ
นะครับ คราวนี้ ขยับเข้ามาอีกหน่อย รถที่ออกมาแล้วคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมรถที่ออกมาแล้วผู้ปกครองเนี่ยนะครับ
อืมอือฮึ
ผู้ปกครอง หรือเจ้าของรถเนี่ยที่มีเด็กเนี่ย หนึ่ง รัฐบาลต้องหลังจากที่ลดภาษีนำเข้าเรื่องที่นั่งเด็กแล้วเนี่ย อันนี้ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบเองเนี่ย
อือฮึ
ผู้ปกครองก็ต้องไปซื้อมาติด นะครับแต่
อือฮึ
รัฐบาลต้องมีส่วนลดให้เขา
อืม
อาจจะลดจากตัวตัว สินค้านะไอตัวที่นั่งเด็กนำเข้าเลยก็ได้ลดภาษีราคาถูกมานะครับ
อือฮึ
กับสองสร้างแรงจูงใจ คือการต่อภาษีปลายปีก็มีส่วนลดอีก
อืม อือฮึ
ใช่ไหมครับคุณศักดิ์ชัยมันมันต้องทำแบบนี้
ครับ
สาม ประเด็นใหญ่เลย ไม่ใช่สามดิสี่แล้วนี่ พอคุณเห็นกระบวนการแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้คุณเห็นกรอบเวลา
อืม
แล้ว
อือฮึ
ว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
กฎหมายบอกว่ากฎหมายบอกว่านะครับ จะต้องมีพรบดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ในอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้า
ครับ อืม
ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ทันหรอก
ครับ
มันไม่ทันเพราะว่ามันไม่มีความพร้อม
อือฮึ
ออกพระราชกำหนดครับ
อือฮึ
ขยายกรอบเวลาในการประกาศใช้กฎหมายออกไปอีก
อืม
จนกว่าสังคมไทยจะมีความพร้อมและในช่วงที่ที่ ประกาศเรื่องกำหนดออกไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อืม
กับคนที่เขารณรงค์เรื่องนี้บอกยืดเวลาออกไปชีวิตลูกหลานที่จะเสียหายใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
อือฮึ
คือไอ้ตรงนี้ใครมีความพร้อมก็ติดไป คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมนึกภาพออกนะว่าใครที่มีความพร้อมก็ติดไปแต่คนที่ไม่มีความพร้อมก็ต้องให้เวลาเขา
ครับ อือฮึ
อย่าบอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้สุปันมันมีเรื่องกรอบเวลาบังคับใช้กฎหมาย
คือแต่
ก็กี่กี่ฉบับแล้วที่รัฐบาลออกพระราชกำหนดอะในความที่การบริหารการจัดการของกระทรวงออก
อือฮึ ครับ
ออกกฎหมายลูกรองรับไม่ทันน่ะ
อืม ใช่ ใช่
กี่ฉบับแล้วอะ
เออ อะฮะ
อย่ามาทำเป็นสนิมสร้อยอ้างนู่นอ้างนี่คุณออกพระราชกำหนดเลื่อนใช้กฎหมายมันกี่ฉบับแล้ว
ที่ ครับ